สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำคือราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ ประจำเดือนธันวาคมสองห้าหกห้านะ ไพ่ใบแรกนะคะ สามถ้วย The Fool Nine of Cups The Sun The Hermit King of Swords Justice แปดไม้ สี่ดาบ และ Nine of Wands โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะในเดือนนี้นะคะให้พลังงานของคุณในตอนนี้คือสามถ้วยนะคะ สามถ้วยเข้ามาในตอนนี้นะ ตัวคุณเองมีความสุข happy ending มากเลยนะ กับช่วงชีวิต กับความรักในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะ เรื่องความรักค่อนข้างจะอยู่ตัวนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะราบรื่นนะคะ เพราะด้วยพลังงานของไพ่ที่คุณได้รับในตอนนี้นะ สาม สามถ้วยเนี่ยยังหมายถึงเอ่อทางด้านการงานด้านการเงินนะ เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองอ่ะ มันรู้สึกอยู่ตัวรู้สึกมั่นคงขึ้น แล้วก็มีความสุขนะคะในช่วงนี้ The Fool เข้ามานะ The Fool เข้ามาพร้อมกับสามถ้วย คุณมีเอ่อ คุณมีโอกาสที่จะได้คุยกับคนรักคนของคุณนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเอ่อเหมือนกับ เป็นการสร้างอนาคตร่วมกันน่ะ มันเหมือนกับเป็นการคุยกันที่เอ่อมีการวางแผนวางวางแผนแล้วว่าจะทำอะไรร่วมกัน อย่างเช่นเก็บเงินซื้อรถซื้อบ้าน หรือว่าเก็บเงินทำอ่ามั่นกันหรือว่างานแต่งนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะว่าเอ่อพลังงานของคุณค่อนข้างที่จะมั่นคงนะกับความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่ามี Nine of Cups เข้ามาด้วยนะ เป็นช่วงที่ตัวคุณเองทั้งคู่นะ เขาก็คิดที่จะ ลงเอยกับคุณลงหลักปักฐานกับคุณแล้วนะ เหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่พร้อมที่จะเริ่มพูดคุยกันถึงเรื่องราวระหว่างคุณทั้งคู่นะ ว่าคุณทั้งคู่เนี่ยพร้อมแล้วที่จะ สร้างอนาคตร่วมกัน หรือว่าพร้อมแล้วที่จะร่วมสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะอืมเป็นช่วงเวลาที่ happy ending เลยทีเดียวนะคะ The Sun เข้ามา The Sun เข้ามายิ่งเข้ามาตอกย้ำนะว่าความรักความสัมพันธ์ของคู่ของคุณอ่ะค่อนข้างที่จะราบรื่นลงตัวนะ และในหลายๆคู่นะคะ อาจจะมีเกณฑ์การตั้งครรภ์เกิดขึ้นได้นะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ เพราะว่าไพ่ The Sun เนี่ยมันเป็นความสุขความสมบูรณ์เต็มรูปแบบนะ เหมือนกับใครที่คบกันมานานๆ หรือว่าเริ่ม ที่จะสร้างครอบครัวร่วมกันแล้วเนี่ย บางทีบางครั้งนะคะ ก็อาจจะได้ แถมมาหนึ่งคนเนาะ เพราะว่ามีเกณฑ์นะคะ เพราะว่าไพ่ The Sun เนี่ยเป็นไพ่พลังงานบวกนะ แล้วก็เป็นไพ่พลังงานที่จะสมหวังในความรักความสัมพันธ์ สมหวังในการที่จะมีเกณฑ์ที่จะสร้างครอบครัวนะคะ จะสมหวังนะ The Hermit พลังงานของเขาจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ คนที่คุณดิวอยู่คบอยู่นะ พลังงานของไพ่ขึ้นมาเป็น The Hermit The Hermit ก็คือชาวราศีกันนะคะ หรือชาวธาตุดินนั่นเองนะ คือราศีกันพฤษภ แล้วก็ราศีมังกรนะ ชาวธาตุดินนะคะ จะเป็นคนรักความสงบไม่ทะเยอทะยานนะ เป็นคนฉลาดมีไหวพริบดีนะคะ อืม แล้วก็เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ มีเป็นคนที่มีความยุติธรรมสูงนะ เป็นคนมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนนะ อืม แต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีระเบียบ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ในคำพูดนะคะ โกรธไม่ง่ายนะ แต่ว่า ถ้าโกรธแล้วก็จะหายยากอยู่นะ คนคนนี้เนาะ ยังไงแล้วถ้าคบกับเขาในเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะ เพราะเขาเป็นคนที่มีความมั่นคงในความรักนะคะ คนคนนี้นะ อ่า King of Swords เข้ามา King of Swords เข้ามาในช่วงนี้นะคะ หมายถึงว่าตัวตนของเขานะ จริงๆแล้วเขาเป็นคนเด็ดขาดนะ เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแล้วก็จะทำแบบนั้นนะ เป็นคนที่มีแผน มีแพทเทิร์นในการใช้ชีวิตนะคะ คนคนนี้นะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อย อ๋อ เหมือนกับเขามี plan มีการวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาจะทำนะ และเขาเป็นคนที่เนียบพอสมควร เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองนะ แต่ถามว่าเอาแต่ใจจนคุณ หัวหมุนเลยไหมก็ไม่ใช่นะคะ เพียงแต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะมี ภาวะความเป็นผู้นำสูงนะ แล้วค่อนข้างที่จะใช้ภาวะความเป็นผู้นำเนี่ยมา วางแผนการในการสร้างอนาคตร่วมกับคุณเหมือนกับว่า เขาจะเป็นนักวางแผน เป็นคนที่วางแผน เป็นคนที่ปูทางสร้างอนาคตนะ และเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนเนี้ยบ เป็นคนที่ อย่างที่ Mika บอกนะว่าเขาเป็นคนที่ต้องไปไหนต้องดูดีนิดนึงอะ่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีแผน มีระเบียบแผนการในการดำเนินชีวิตนะ ถ้ายังไงแล้วคุณคบกับเขาคนนี้คุณไม่ผิดหวังนะคะ จะติดเข้ามา ยังไงแล้วเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้นะ จะมีเกณฑ์ที่ จะสมหวังอ่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณอ่ะ จะก้าวกระโดดไปอีกอีกขั้นหนึ่งนะคะ เอ่อเหมือนกับว่า เปลี่ยนสถานะจากคนรักเป็นแฟน หรือว่าเปลี่ยนจากแฟนเป็นเอ่อการมั่นกัน หรือว่าการวางแผนแต่งงานกันนะ เหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่ผู้ใหญ่ของคุณทั้งคู่รับรู้นะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ ความรักความสัมพันธ์มันลงตัว และเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้เหตุผลเหนืออารมณ์นะ คนคนนี้นะ แปดไม้เข้ามานะคะ ในช่วงเวลานี้ในตอนนี้เดือนนี้นะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางร่วมกันนะ เหมือนกับมี plan ท่องเที่ยวร่วมกัน หรือว่ามี plan ได้เดินทางต่างจังหวัดร่วมกันนะคะ มันเป็นอ๋อแล้วมันก็เข้ากับช่วงบรรยากาศตอนปีใหม่ด้วยเนาะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะเที่ยวเที่ยวแบบ เดินทางไกลเดินทางออกต่างจังหวัดหรือเป็นไปต่างประเทศเลยก็ได้นะคะ มี plan ที่จะได้อ่า มีทริปกระชับความสัมพันธ์ร่วมกันนะ เพราะว่ามี Nine of Wands เข้ามาตอกย้ำด้วยนะ เหมือนกับคุณในช่วงนี้มัน มีความสุขอะ่ะ เหมือนกับว่าชีวิตรักของคุณนะราบรื่น แล้วมันทำให้คุณทั้งคู่อะมีแผนมีการ เที่ยวกันในบรรยากาศของช่วงปีใหม่อ่ะ มันทำให้คุณทั้งคู่มีความสุขนะคะ ในช่วงนี้เนาะ แต่คุณมีสีดาบเข้ามาคั่นเล็กน้อยนะ ก็อาจจะมีบ้างที่ อาจจะมีช่วงที่คุณห่างกันไปอ่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณไม่มีเวลาให้กัน เพราะว่าต้องเคลียร์งานนะ เหมือนต้องปิดจ็อบก่อนปีใหม่นะคะ แล้วทำให้มีช่วงเวลาหนึ่งที่คุณจะไม่ค่อยได้เจอได้เจอกันนะ แต่ถามว่ามันเป็นอะไรที่เป็นอุปสรรคมากมายไหมไม่ใช่นะคะ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เหมือนกับว่ามีช่วงเวลาหนึ่งที่คุณทั้งคู่อาจจะได้ห่างๆกันไปสักพักหนึ่งนะ แต่มันไม่ใช่ว่าเป็นเดือนเป็นปีงั้นไม่ใช่นะคะ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ ติดงานเคลียร์งานก่อนหยุดนะ เพราะว่า คุณมีไพ่เดินทางมารอแล้วนะคะ ยังไงแล้วคุณทั้งคู่มี plan ที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันแน่นอนนะ อ่าโอเคค่ะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีมีนกรกฎพิจิกนะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เข้าใจ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ราบรื่นนะลงตัวนะ อาจจะมีปัญหากันจุกจิกเล็กๆน้อยๆกับเรื่องเวลาอาจจะมีช่วงเวลาที่ไม่เจอกันทำให้คิดถึงกันมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะ ไม่ได้มีอะไรมาก ค่ะ ยังไงแล้วนะคะ Mika ก็ขอให้ชาวธาตุน้ำนะคะ สมหวังในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ แล้วกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ